เกียร์ครับพี่ เก่งมากเก่งมาก
เก็บให้เท่าลงหมดเลยนะ
อะไรพี่
เลย
เขาบอกว่าคนขี้ระแวงอ่ะเป็นก่อน
เบรกอยู่เปล่าเบรกอยู่เปล่า เบรกอยู่ไหม
เชือกก่อนเชือกนี้เชือกก่อนไปเลยเชือกก่อนเชือกก่อน
เบรกอยู่เปล่าจะได้ย้ายเบรกอยู่เปล่า
มันลื่นมากใหญ่อย่างนั้นเลย โรยดีกว่าฮะ
ไปเลยพี่คือเบรกจะได้ย้ายก่อนเดี๋ยวมันหมดเชือก
ให้แก
ตาลูกแก้วมัดกับกอไผ่ไว้
โอเคโอเค แล้วปล่อยวิท
เอาเชือกมัดก่อนโอเคมัดตูด กอไผ่ก่อนแป๊บนึงนะปล่อยไม่ได้
อยู่แล้วปวดไล่มีสองอันแล้ว
พอพอ พอพอพอ ปล่อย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  หาเดือดดึงมา
ดึงหน้านะพี่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อันนี้มันมัดอะไรอยู่อ่ะดูได้
ไปพี่เอ๋ไปเองมัดก็ไผ่มัดก็ไผ่
ไม่มัดใช่ไหมมัดก็ไป
เดี๋ยวมาขอผ่านแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวตกหลังกลับพี่ ตกไม่อยู่ ไงพี่เอ๋ ถ้าหลุดช่องนี้ไปพี่เบรกได้แล้วตรงนี้มันชันแค่ตรงนี้ หลุดช่องนี้ไปพี่ไม่ต้องนั่นแล้วมันเบรกได้แล้วเนี่ยตรง
แล้วต้นไผ่ตายแล้วเด็ด
ไม้
เขียวหลังไหม
ฟูแล้วฟูแล้ว ไอ้ตัดต้นตะขอเลยเดี๋ยวเก็บให้เข้าโลให้หมด
ไปเลยพี่
ผ่านนี่ไปได้ก็ได้เหรียญลอยตัวคอมมานโดแล้ว
นี่ร่องนี้นะหักขวามาเลย ค่อยๆลงค่อยๆลง
อุ้ย
ไปไปไป
เก๋ขวาหน่อยขวาหน่อยเลยล็อกล้อหน้าขวาหน่อยพี่ล็อกล้อหน้าขวา
เชือกมันได้ป่าวะเนี่ย เชือกจะขาดไหมเนี่ย
ล้อหน้าเลี้ยวขวาพี่เลยล็อกล้อหน้าไว้ ล็อกหน้าเขาล็อก พอเก็บต้น เดินหน้ามาเลยเขาล็อกขวาเดินหน้ามาเขาล็อกขวามือ
ต้อง คลายวินนะครับโอเค
ขวาเขาล็อกขวาขวาอีกขวาเขาล็อก
เชือกมันได้ป่ะเนี่ย
เขาล็อกล้อขวา ขวา
มันจะเกี่ยวด้วยไหม
ระวังไม้ไผ่ ไปได้อยู่ โคตรอันตรายเลยบอก
มาพี่ตัดมาเลย
ยังไม่มีต้นนี้ เดี๋ยวพอพ้นต้นนี้เปลี่ยนหลักเลยเนี่ย
เปลี่ยนก่อนเปล่า
เอ้ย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 
ไปเถอะไปเถอะไป
อุ้ยขาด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 
เฮ้ย เฮ้ยผีต้นไม้ไว้
เชือกขาดค่ะเชือกขาด
หาต้นไม้หาต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
เรียกว่า
ข้างหน้าชัน
เสียวแกร่วงมากเลยเมื่อกี้
ล่วงหรอไปไหนต้นไม้เพียบ
เรื่องล็อกสมาธิ
ต้นไม้เยอะแยะ
สวมเดินหน้า
ดึงวินถอยหลังหน่อยดึงวินถอยหลังหน่อย
วิน ดึงเก็บวิน
เก็บวินก่อนเก็บวินก่อน
เก็บวินเก็บวิน
เก็บวินถอยหลังหน่อย
เก็บวิน
เอาเกียร์ถอยออกหน่อยเนี่ย
ยิงก่อน
อย่าให้เชือกหย่อนติดอยู่เรียง
เด็ด เด็ด
เชือกด้วย
จับตะขอนะ จับย้ายเอาโอเค
เก็บขึ้นมาอีก
โอเคพอเก็บตะขอก่อนเก็บเชือกแล้วเด็ดปล่อยลากดินไปเลยนะมาอันนี้ปล่อย
ปล่อยลากดินไปอ่ะนะ
ไม่ใช่ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นตัวตะขอที่มือ
โอ้โหไอ
ตัว S ตัว
ไม่ใช่
ตัวเอสอ่ะ
S ตัว S
ตัว S ตัว S ตัว S ค่ะ
ตัว S ตัว S ปล่อยตัว X ลากดินไปเลย ปล่อยลากดินไปเลย
เชือกมันใหญ่
เดินออกมา
แล้วเดี๋ยวคอยล้างตัวนี้คอยปลุก
ลากไปเลยปล่อยมันลากตามดินไปเลยนะ
คือให้ดีเดินถือตามไป
แล้วเด็กคอยคุม
เดินถือเลย
เลย
คอยคุม
มีอะไรปุ๊บเกี่ยวเลย
แล้วใครจะเปิดตะขอนี้
เกี่ยวพันไม่ต้องเข้าใจ
เด็ดปวดตะขอนู้นอันนี้ปล่อยลากไปเลย
ไม่เดี๋ยวผมดูตะขอให้ก็ได้ไหม
ย้ายกอต้องดูแล้วต้องย้ายกอด้วยนะ
ไปเดี๋ยวจัดการเอง
ไปหน้าเอ๋ไป ล้อหักล้อขวาครับ
เดี๋ยวขวาขวา
ล้อขวาล้อขวา
เดี๋ยวขวา
ขวา
ขวาขวาพี่ขวา ขวา
ล้อขวาล้อขวา
ขวาพี่ขวา
โอเค
ขวา
โอเคโอเค
รอเว้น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 
จะขืนร่องนั้นก็ได้นะขืนร่องนั้นก็ได้มัน
เชือกตึง เดี๋ยว เนี่ยปล่อยไปเลยไปดูเจ้าของเชื่อพี่
จะมีแล้ว
อันนี้ปล่อยมันไหลไปเลยปล่อยมันทิ้งไปเลยดูใจนู้นดีกว่าปล่อยมันทิ้งไปเลยอันนี้เดี๋ยวพี่ทันอยู่ เจ๊ขวา
หักล้อไว้อย่างนี้ก็ดีนะครับผมได้เหรอ
เจ๊ไป
หักไว้อย่างนี้แหละ
เสียวค่ะ อุ้ยแม่มึงลื่น
ส่งไปแล้วข้างหลังอ่ะ เก็บวินหลังได้เลยตะขออ่ะ เดี๋ยวปล่อยเลย
พอ
เมื่อกี้มันเบรกแล้วเริ่มเบรกแล้วเริ่มไม่รู้แล้ว
เก็บวินเก็บไป
เก็บเก็บเก็บ
กอนี้นะ เกียร์กอไก่นะ
เบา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  ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือก เดี๋ยวพอพอพอ ปล่อยเองพี่ปล่อยเอง อ่ะพอ อ่ะดึงเลยพี่
เฮ้ยยาวจะขอแบบนั้นดิคว่ำดิคว่ำ
ดึงเลยพี่เอ๋
เวลาหย่อนปุ๊บมันก็หลุดเลย
เอาโอเค หมดตรงนั้นเลยพี่เอ๋ไปเลย ไปพี่
ปล่อยวินได้เลยพี่
ไปผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วไป ไป
เดี๋ยวสลิงกู
แอบไว้ที่จอดรถหมู่บ้าน จอดไว้ตรงสนามเล็ก
เป็นไงการมากู้รถ
ต้องถามพี่มากกว่า เป็นไงคะ มากู้รถเหนื่อยไหม
ก็ไม่สบายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินก็เดินปกติใช่ไหมทางไม่ได้ชันเชิญอะไร
โธ่ดูไม่ชัน ไม่ได้ชันนะ โอ้
ทำไมอ่ะทีมงานไฮวินแค่นี้มันขี้ประติ๋ว
โพสต์รูปที่เบอร์หน้านะเดี๋ยวมองแม่เห็น
หม่อมย่าเห็นด่าตายเลยเนี่ยเท้าเลอะโคลนเนี่ย
เดี๋ยว อย่างนี้ต้องถ่ายหน้าชัดๆเลยไหมคะ
อย่าถ่ายหน้าถ่ายได้แต่อย่าให้เห็นมือเลอะโคลนเดี๋ยวหม่อมย่าจะว่า
โอ้ ไม่เห็นค่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้ยคิดถึงห้องแอร์ที่เล้าจังเลย
พูดไปเรื่อย
พอ
ปิดเอฟ
ค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆเบรกช้าๆค่อยไปครับค่อยๆลงไปไม่มีอะไรไม่ลื่นแล้ว ไม่ลื่นแล้วครับทางไม่ลื่นแล้วไม่ลื่นไม่ไหลแล้วเพราะไม่ชัน อยู่ครับยางมันจับสุดๆไปตามลายครับใช่ไม่ลื่นไม่ไหลแล้วครับ
สลัดยาง โอเคโอเค โอเค ไม่ได้ยากเลยนะจ๊ะ โอเคโอเคไปได้ไปฮะ
ได้ถึง
ไม่เดินหน้าไปอ่ะเดินหน้าไปเลย
เดินหน้าไปเลย
พี่แกจะกล้าไปไหมล่ะพี่
ใส่โป้แล้ว
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
ตัวไหนเนี่ย
แฟรีดแฟรีด
ไป
ไม่เกี่ยวกับหนูนะ พี่ตากฝนมา2-3 วันน่ะอย่ามาโทษหนูหนูเพิ่งมา
เดียวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดียวเลย
ของพี่เอ๋ดึงหลบยัง
เอาละหัวคันหน้า สวยงามเลย
เจ๊หลังพี่เอ๋หลบละ
เปล่าเดี๋ยวโอเค
โอ๊ย
พี่เอ๋ปล่อยเครื่อง ปล่อยพี่ปล่อย เต็มที่ได้ พันปุ๊บตาเชือกตึงปุ๊บมันดึงกระบะพังเลย
โอเค ออกแล้ว
อ่ะพี่เอ๋ปล่อย ไปเลยแล้วบอมไปเลย
ปล่อยไปนะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวตะขอตะขอตะขอ
ค่อยไปค่อยไปสองไม่อยู่สองไม่อยู่ค่อยไป ซ้ายซ้ายซ้ายล้อตกซ้ายซ้ายขวาซ้าย ลงอะไรซ้าย เออล้อตกแล้ว อ้าวพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
หมดเลยหมดเลยพี่
ปลดเลยค่ะปลดเลย
พอลองเบรกก่อน อ๋อวิน
ปลดสูตรปลดสูตร ปล่อยเลยเก็บ ได้ให้หน่อย
พี่ทีมเรามีใครลืมเชือกไหมคะ
ฮะ
มีใครลืมเชือกไหมทีมเราอ่ะ
ยังไม่มี
นี่ กระโดดขึ้นรถมา ขึ้นรถกัน
ขึ้นเปล่า
ขึ้น
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวติดโควิด
โถเดี๋ยวจะมาแพ้ให้พี่คนแรกเลยคอยดู
เฮ้ยคุณเป็นโควิดอ่ะ คุณแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย
โควิดมันเป็นโรคที่แบบรักษา
ต้องปั่นล้อช่วยหน่อยพี่ หักขวาไว้
ปล่อยวิ่งหลัง บอกไว้ก่อนแล้วเดินหน้าแม่ไหลเข้า
วินหลังเขาใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ใช้ได้ส่งไว้ไม่วิน ดึงไม่ให้เปลี่ยนทิศแล้วดึงหัวลง
ก็วินผมรอเชือกไปสูดแล้ว
นี่ไงวินพี่เอ๋
ปล่อยวิ่งหลังเลยแล้วบอม
พี่เอ๋ดึงเชือกไว้แล้วน่ะ
ปล่อยวิ่งหลังเลย
เอาไง มาคนเดียวไม่รู้
ปล่อยวิ่งหลังพี่ตอกได้ตอกได้ไม่ต้องดึงตอก
สวย
ไปเดินมาเลยไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
มาเลยมาเลยมาเลย ยังไม่ต้องเก็บนี่มาเลย
เดินหน้าขวามาหักขวามา เดินหน้าขวามา
ปล่อยหลัง
พอ
พอ
แล้วบอ
แล้วบอม
ถอยหลังถอยหลังหักซ้าย
ปลดล็อกหน้าออกก่อนนะบอม เลี้ยวยาก
อย่าล็อกกดออก
ต้องแยกประสาทได้ดีหลายเสียง หลังยังไม่ขึ้น
พอหลังไม่ต้องเก็บพี่หลังต้องพอ เดี๋ยวผมขาดดึงไว้เฉย ถอยหลังหักซ้าย
นี่
ถอยหลังหักซ้าย
สวยสวย
พอแล้วพี่ซ้ายแล้วขวาสุดเลยลงแล้ว
เดินหน้าขวา
ขวาสุด
ขวาสุดก่อนขวาสุดก่อน
เก็บหลังก่อนนะเก็บหลังให้ตึงก่อน
ขึ้นหลังอย่าเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องมาอย่างนี้เลย
เดินหน้าขวา
ได้ไหนดึงให้ตึง
เดินมาเดินมา เดินหน้าขวา
ได้ยางมาได้ มาสวยเลยเนี่ย
เดินมา
เดินเลยไม่ต้องยุบไม่ต้องยับ
ล้ออยู่นี่ลงมาอีก
โอเคไปที่หลัง
ลงมา
ไปที่หลังโอเคไป
พอ ไปที่หลังเก็บไปที่หลัง
ไปที่หลัง
พอเก็บที่หลังเลย
เดินหน้าไปด้วยเดินหน้าไปด้วย
อะไรบอมไม่เข้าหรอก
เดินหน้าไป มัดไปเดี๋ยวบอมแล้วบอม คือมันต้องสองมัดก่อนอีกทีนึงไง
เดินมาเลย
มาได้
เอาเดินไปเลย
กดวิ่งหลังเลยแล้วเดินมา
กดหลังก่อน เอาเดินเลยนะบอม เดินเลยนะ
หมดหรือยัง เดินมาหักซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้าย ล้อตรง
โอเค
มา อย่าดื้อดิจูงอยู่เนี่ยมา
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไปนิดนึงแล้วค่อยหักขวา
หักขวาขวานิดนึงเดี๋ยวลื่นลงมาเองเดี๋ยวลื่นเองมา
มันลงลายเดี๋ยวมันลงลายมาเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมา
สวยเป๊ะเลยว่ะ แน่นอนเลยแม่นมาก นี่ขวาขวา
ค่อยๆมาดีดี ลงมา
ยางดีมีใช้ไปกับคุณ
ค่อยๆมาล้อคืน ล้อตรงคืนมา เก็บวินหน้า
เก็บเลยเก็บพื้นหลังด้วย
หน้าก่อน
เอาหน้าก่อนเก็บหน้าก่อน
หนูง่วงแล้วหนูได้นอนแค่2 ชั่วโมงเอง
ไว้เนี่ยเหรอ